Welcome to Start ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Thai Eagle Watch วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในโครงการอากาศยานที่น่าจับตามองที่สุดในยุคอนาคต ซึ่งก็คือไก่ AB-2 แฟนท่อมเครื่องบินรบต้นแบบที่ออกแบบมาเพื่อรองรับสงครามยุคใหม่ ทั้งในด้านเทคโนโลยีการพรางตัว สมรรถนะการบิน และระบบอาวุธอัจฉริยะจุดเด่นของแฟนทอมไม่ได้มีเพียงแค่รูปลักษณ์ที่ดูดุดันและล้ำอนาคต แต่ยังเต็มไปด้วยวิสัยทัศน์การออกแบบที่พยายามรวมเอาความคล่องตัวของเครื่องบินขับไล่เข้ากับความสามารถของเครื่องบินล่องหนและโดรนในอนาคต ไก่ AB-2 แฟนท่อมพัฒนาโดยบริษัท Korea Aerospace Industry หรือไก่ประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งที่ผ่านมาไก่ได้สร้างชื่อเสียงจากโครงการที่ประสบความสำเร็จอย่าง ที ห้าสิบ Golden Eagle และ เอฟ เอ ห้าสิบ ที่กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินฝึกและโจมตีเบาอันดับต้นๆของโลกการพัฒนาแฟนทอมจึงถือเป็นอีกก้าวสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเกาหลีใต้ในการก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นหลักในอุตสาหกรรมอากาศยานทหารโลก สิ่งที่น่าทึ่งสำหรับแฟนทอมคือการออกแบบที่ให้ความสำคัญกับการพรางตัวขั้นสูง หรือ stealth เทคโนโลยีลักษณะโครงสร้างถูกทำให้มีมุมเอียงรับกับการสะท้อนคลื่นเรดาร์ ผิววัสดุเคลือบด้วยสารดูดซับคลื่น ความสามารถนี้ทำให้เครื่องบินมีโอกาสน้อยมากที่จะถูกตรวจจับโดยระบบเรดาร์สมัยใหม่ นอกจากนั้นยังเน้นการออกแบบช่องเก็บอาวุธภายในลำตัว เพื่อลดการสะท้อนของสัญญาณเรดาร์จากอาวุธที่ติดตั้งภายนอก สิ่งเหล่านี้ทำให้แฟนทอมถูกยกให้เป็นคู่แข่งในอนาคตของเครื่องบินรบล่องหนตระกูล เอฟ สามสิบห้า หรือแม้แต่ เอฟ ซี สามสิบเอ็ด ของจีน อีกหนึ่งจุดขายสำคัญคือระบบควบคุมการบินอัจฉริยะแฟนทอมถูกออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกับโดรนติดอาวุธได้อย่างไร้รอยต่อ นักบินเพียงคนเดียวสามารถควบคุมฝูงโดรนสนับสนุนในการรบ ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนการโจมตี หรือแม้กระทั่งการลวงข้าศึกความสามารถนี้เรียกกันว่า Manned Unmanned Teaming หรือ เอ็ม ยู เอ็ม ที ซึ่งเป็นแนวคิดที่กองทัพสมัยใหม่ทั่วโลกให้ความสนใจอย่างมาก ในด้านเครื่องยนต์แฟนทอมถูกคาดหมายว่าจะใช้เครื่องยนต์คู่ที่ให้แรงขับมหาศาล สามารถทำความเร็วสูงสุดใกล้แมคสองขึ้นบินได้สูงกว่าระดับ ห้าหมื่น ฟุต และมีพิสัยการบินไกลพอสำหรับปฏิบัติการในภูมิภาคที่กว้างใหญ่ สิ่งนี้ทำให้แฟนทอมไม่เพียงแค่เหมาะสมสำหรับการสู้รบเชิงยุทธวิธีในระยะสั้น แต่ยังพร้อมสำหรับปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ที่ต้องการระยะทำการไกลและการปฏิบัติการที่ยาวนาน การออกแบบห้องนักบินของแฟนทอมก็เป็นอีกสิ่งที่แสดงถึงความล้ำสมัย แผงควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบมาพร้อมกับระบบแสดงผลบนหมวกนักบินแบบ Helmet Mount Display ที่ทำให้นักบินสามารถมองเห็นข้อมูลการบินและการต่อสู้ได้ทันทีโดยไม่ต้องก้มมองหน้าจอภายในห้องนักบิน ระบบนี้ยังช่วยให้นักบินสามารถเล็งอาวุธเพียงแค่หันศีรษะไปยังทิศทางเป้าหมาย เพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้แบบ dogfight และการโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่รวดเร็ว แฟนทอมไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการรบในอากาศเท่านั้น แต่ยังสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ หรือแม้กระทั่งอาวุธที่มีระบบนำวิถีด้วย จี พี เอส นอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์ว่าแฟนทอมจะสามารถติดตั้งอาวุธพลังงาน Directed Energy Weapon ในอนาคตเช่นเลเซอร์ความเข้มสูงสำหรับสกัดกั้นขีปนาวุธหรือโดรนศัตรู สิ่งหนึ่งที่ทำให้ไก่ AB-2 แฟนท่อมถูกจับตามองคือบทบาทของมันในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ การที่เกาหลีใต้พัฒนาเครื่องบินล่องหนของตนเอง แสดงให้เห็นถึงความต้องการลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากประเทศพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกา และยังเป็นการเพิ่มอำนาจต่อรองทางการทูตในภูมิภาคเอเชียตะวันออก ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือ หรือการรักษาสมดุลทางทหารกับจีนและญี่ปุ่นแฟนทอมจึงไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและศักยภาพในระดับภูมิภาค สำหรับบทบาทในอนาคตหากแฟนทอมเข้าประจำการจริง ก็มีโอกาสสูงที่จะกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินส่งออกสำคัญของเกาหลีใต้ เหมือนกับที่ เอฟ เอ ห้าสิบ ประสบความสำเร็จมาแล้วหลายประเทศที่ต้องการเครื่องบินรบล่องหนแต่ไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกา หรือยุโรปอาจหันมามองแฟนทอมเป็นตัวเลือกด้วยราคาที่ถูกกว่าคู่แข่งและความสามารถที่ใกล้เคียง นอกจากนี้แฟนทอมยังอาจถูกพัฒนาในหลายเวอร์ชันทั้งแบบขับไล่ล่องหนเต็มรูปแบบ แบบโจมตีภาคพื้นดินหรือแม้กระทั่งแบบไร้นักบินเต็มระบบ การเปิดทางเลือกเหล่านี้จะช่วยให้แฟนทอมสามารถตอบโจทย์ความต้องการของตลาดโลกและกองทัพที่หลากหลาย เมื่อเรามองไปข้างหน้าไก่ AB-2 แฟนทอมไม่ได้เป็นเพียงแค่โครงการเครื่องบินต้นแบบ แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ของสงครามทางอากาศที่เน้นความอัจฉริยะ การทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์และระบบไร้คนขับ และการใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการเอาชนะศัตรู สำหรับผู้ที่ติดตามวงการการบินแฟนทอมคือหนึ่งในโครงการที่ควรจับตามองอย่างยิ่ง เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางของอุตสาหกรรมการบินโลก ที่ไม่ได้ผูกขาดอยู่เพียงไม่กี่ประเทศอีกต่อไป แต่เริ่มเปิดโอกาสให้ประเทศใหม่ๆก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับไก่ AB-2 แฟนทอมเครื่องบินรบแห่งอนาคตที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในวงการทหารและการบินทั่วโลก ขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตาม Thai Eagle Watch เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและอากาศยานระดับโลก